เอาละครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับตอนนี้ทุกคนอยู่กับพี่ตั้ม MisterPJ และนี่จะเป็นอีกหนึ่งรายการใหม่รายการที่จะพาทุกๆคนไปสู่ความมันส์ไม่ว่าใครจะอยากลองของไม่ว่าใครจะข้องใจกับใครอยากจะดวลกันตัวต่อตัวแบบ1ต่อ1พี่ตั้มจัดให้ขอต้อนรับสู่รายการ 1v1 No Limit รายการที่ไม่ว่าใครก็เล่นได้จะเก่งจะไม่เก่งก็สู้กันแบบแฟร์ๆยิงตัวก็ได้ยิงหัวก็ดียิงตรงไหนก็ได้ที่จะทำให้คุณชนะคู่ต่อสู้และขอย้ำว่าห้ามดราม่าว่ายิงตัวไม่เฟี้ยวยิงตัวไม่เท่ถ้าคุณคือผู้แพ้ อ่ะเอาดิ 1-1แล้วยังไง รอบแรกเอายังไงเนี่ย ผมไม่ชอบกระสุนไม่จำกัดไม่เป็นไรอ่ะสู้กันเลยสู้กันเลย เอาตามนี้แหละ มือขวาจ่าแจนไปแล้วครับนะฮะกาน้ำยังคงนิ่งอยู่ครับ ได้ปืนสั้นมาแล้ว อะไรดินออมมือเหรอดิน ให้เขาไปยิงถึงที่นี่คืออะไรเนี่ย มือขวาจ่าแจนนะครับนะฮะโอ้โหดูแต่งตัวเหมือนโปครับแต่ไม่โปนะฝีมือจริงๆเนี่ย แต่ละคนครับใช้ AN94 เหมือนกันแต่กาน้ำนี่รู้สึกจะไม่มี skin ปืนนะฮะ มือขวาจ่าแจนนี่ skin ปืนดีอยู่อันนี้อัตราการยิง สูงใช่ไหมอันเนี้ยเอาดิ เอาดิ ผมกาน้ำอยู่บนหลังคา เฮ้ยเพื่อความแฟร์นะเว้ยพวกเองห้ามส่อง stream นะเว้ยนะห้ามส่อง stream นะห้ามดูนะเล่นไปเล่นไป เอาแล้วเว้ย เอาเรียบร้อยครับโอ้ยกาน้ำนี่ไงรอบแรกเอามือให้รอบนี้ 1-1แล้วหรือว่าจ่าแจนมือขวาจ่าแจนคิดว่าแบบประมาณว่าเอ้ยรอบแรกเรามันไม่แฟร์ว่ะเขาเอามือให้เรารอบนี้เราเอามือให้เขาอ่ะเสมอกัน 1-1 ครับผมสำหรับรอบนี้ <laughs> น้องเก่งมาช้าไปครับน้องเก่งมาช้าไปวันนี้ ไม่เชื่อถามคนอื่นเขาดูสิพี่ตั้มถามหาน้องเก่งตั้งแต่ต้น stream ยันท้าย stream เลยนะเว้ยน้องเก่งมาช้าเพิ่งตื่น เชียร์ใครดีนะเจ้าแม่เชียร์ใครดีล่ะคะเนี้ย การแข่งขันที่มีเธอเป็นเดิมพัน ฉันจะตายยากเพราะฉันเสียเธอไปไม่ได้ มือขวาจ่าแจนใช้ เป็นทางด้าน Desert Eagle นะฮะ กาน้ำ AN94 เอาดิ เอาดิ มือขวาจ่าแจนนี่รู้สึกจะไม่ได้ส่อง stream ใครเลยใช่ไหมเนี่ยต้องมองเอง fair game ทีวีไดเรกขอเสนอชาของกาน้ำ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณโทรมาตอนนี้เราอะไรนะแถมฟรี เครื่องชงชาแบบไม่ต้องใช้น้ำร้อนแล้วกูจะกินยังไงก็ต้องขึ้นมาเอาดิ โอ้ย30สะดุ้ง30สะดุ้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังเล็งไม่โดนยังเล็งไม่โดนฮะ เจ็บนิดหน่อยนะฮะทางด้านของกาน้ำเจ็บนิดหน่อยฮะ ฮะ กาน้ำก็ยังคงทำเป็นเล่นนะฮะจิบชาอยู่เอ้ยมีไอวอลมีไอวอล ยังไงครับ โอ้ยเอาดิ เอาแล้ว ไม่ต้องซื้อปืนนะฮะเก็บได้หมดเลย <laughs> นะฮะมือขวาจ่าแจนนะครับผมแล้วกาน้ำหลบอยู่ตรงถังขยะฮะแอบอยู่เนียนๆนะ มือขวาจ่าแจนยังไม่รู้ฮะยังไม่รู้ เป็นคือยังไม่รู้ฮะ อันนี้ก็ทำไปเล่นไปอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวสักพักหัวแตกกันด้วยนะ เอาดิเอา อ่ะ มองหน้ากันระยะนี้อ่ะโดดยิงกันโอเคอ่ะ โอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว
พิสิทธิ์ donated 5 บาท ไปละครับบายพี่
ไปแล้วครับน้องพิสิทธิ์ไปแล้วครับบ๊ายบายครับน้องพิสิทธิ์ขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้มาสนับสนุน donate ค่าข้าวค่าอาหารให้พี่ตั้มนะครับขอบคุณมากๆไว้เจอกันนะฮะน้องชาย เอาป่าระเบิดไปแล้วครับพวกระเบิดไปแล้ว เอาอีกคนนึงปืน Desert อีกคนนึง AN94 เอาดิ เอาเรียบร้อยโอ้โหนัดขาดนัดเดียวไอ้ดินขาดนัดเดียวตอนนี้สกอร์เป็น3-1แล้ว skin เพิ่มอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ โอ้เกือบตายเกือบตาย กาน้ำมาหน่อยกาน้ำมาหน่อยเชียร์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  เอามาข้างหลังมาข้างหลัง เอาดิ ขอจ่าแจนทำไง เกาะเกือบแตกหมวกเกือบพังฮะ รอบนี้นี่เป็นมือขวาจ่าแจนกับน้องดินฮะศึกแย่งชิงความรักของน้องแจนพี่ <laughs> นะฮะ1-1ชิงเดิมพันนะมีน้องแจนเป็นเดิมพันนะฮะ โอ้โอ้โจโจโจ เกือบตายเกือบตาย ตังหมดแล้ว easy พี่ไม่เชื่อหรอกนะฮะเนี่ยคนหลายคน donate มาให้เยอะๆแล้วบอกตังหมดแล้วนะสุดท้ายก็มีโดมาเรื่อยๆอะไรเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนาะ วงบีบนะฮะยังไงฮะต้องมีสักคนโดดยิงยังไงครับผม เอาแล้ว4-1โอ้โหตายแล้ว โอ้โหนะครับตอนนี้โมเมนตัมนี่ตกไปทางเป็น มือขวาจ้าแจนนะฮะตอนนี้ รอฟาร์มรอฟาร์ม โอ้ยโอ้เจ็บเจ็บนะเจ็บนะ144โอ้โหยิงเข้าไป ตามยาอยู่ฮะแต่ละคน โดดมาครับ กาน้ำทำไงโอ้ย เขาใช้ลูกซองควงด้วยทำเล่นไป โอ้ย โอ้ย 5-1 แล้วครับ ไม่ทันแล้วมั้ง7 รอบเนี่ย โอ้โห ดินเมื่อเช้ายังโหดอยู่เลยพี่มันติดเล่นอ่ะมันไม่เอาจริงไงดินอะไรมันก็ไม่รู้เนี่ยดูมันยิงดูมันเล่นดิ ตายแล้วแล้วอย่างนี้นี่ทำเล่นอย่างนี้แล้วน้องแจนนี่ยกให้คนยกให้มือขวาไปเลยเนี่ย ขอเฟซหน่อยครับน้องพิสิทธิ์ครับ เฟซเนี่ยมันเป็น Facebook ส่วนตัวเนาะถ้าเกิดน้องอยากติดต่อพี่ติดต่อผ่านแฟนเพจเนาะ แฟนเพจพี่ตั้มก็ลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวพี่ตั้มก๊อปลิงก์ให้นะฮะ ลิงก์แฟนเพจนะครับผม ส่วนใหญ่เวลาพี่ตั้มตอบแชทแฟนคลับก็ตอบแชทผ่านทางแฟนเพจนี่แหละ อ้าวมันต้องอย่างนั้นสิ เวลาเล่นน่ะโอ้โหแล้วนี่7 รอบแล้วได้ไปเนี่ย5-2นี่คืออะไรเนี่ย เรียบร้อย โอ้ เอาว่ะ stream ทุกวันเลยพี่ stream ทุกวันครับ stream ทุกวันนะ ช่วงเย็นนะฮะ มือขวาจ้าแจนนะยังไงฮะสองยิงได้ไหมสองยิงได้ไหม ยังไม่ได้ครับโอ้ย ต่างคนต่างยิงครับอันนี้ก็ M500 แพ้ไม่ได้นะกาน้ำเขาเชียร์อยู่เนี่ย เจ็บครับเจ็บบอกเลยเจ็บฮะ นั่งกินกาแฟไปจิบยาไป ยังไงฮะ ดักข้างบน เอาแล้วผิดทางหรือเปล่าผิดค่าหรือเปล่าครับวงบีบไปตรงกลาง แล้วขึ้นไปชั้นบนเนี่ย เอามาแล้ว เรียบร้อย ไง โอ้ตายแล้วมือขวาแจน กาน้ำให้นำไปก่อนฝีมือยังไม่เต็มร้อยอ๋ออุ่นเครื่องอยู่ใช่ไหมอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องนานเกิน เอาเลยกาน้ำจัดไปก่อนนะฮะ เอาดิใครอยู่ใครจะไปครับ อย่างต่างคนต่างยิงกดโอ้ย แพ้ไม่ได้เลยครับ ไอ้ดินแพ้ไม่ได้นะฮะ สองไปด้วยโดนยิงหัวเลยอะ แล้วโอ้โหกาน้ำมันใช้ปืนยิงระยะประชิดด้วย อยู่บนหลังคาครับคนนึงอยู่บนข้างบนคนนึงอยู่ข้างล่างนะฮะ แพ้พอเล่นไง เจ็บไหมไม่เจ็บเท่าไหร่ฮะ มุมได้เปรียบนะ น้องดินได้มุมได้เปรียบอยู่นะครับผม แต่เขาไม่โผล่มาให้ยิงฮะ แต่ปืนเนี่ยเสียเปรียบอย่างชัดเจนอ่ะ โดน ไมค์คาร์ตอนช่วงเย็นนะครับวันนี้ เรียบร้อยครับผม โอ้โห